ศรีสิทธิ์อิสเรศเจ้าจอมพไทย อุ่นรัตอาชวาไสยสริตท้วน สืบสารพระปณิธานในชนกนาฏ ต่อยอดผลเลิศล้วนแหล่งล้ำนำเกษม เปรมปองผองผสกปลื้มประชุมพร เฉลิมพัฒน์ราชอดิศรโสดสอง เจริญพระเกียรติสถาวรสิริสวัสดิ์ ภูลพิรมราชพร้องผ่องแผ้วทวีขวัญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาพนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรีโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีขอเชิญร่วมโครงการเทศบาลพบประชาชน พบกับการบริการด้านต่างๆของเทศบาลเมืองลพบุรี เช่นการตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้นการตรวจสุขภาพในช่องปาก การบริการตัดผมสุภาพบุรุษสุภาพสตรีฟรีการสอนอาชีพระยะสั้นการแสดงนิทรรศการผลงานนักเรียนสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การแสดงบนเวทีของนักเรียนสนุกสนานกับวงดนตรีเพื่อประชาชนการจับฉลากเครื่องอุปโภคบริโภคราคาถูกการบริการอาหารเครื่องดื่มฟรี โดยจัดขึ้นดังนี้ ครั้งที่หนึ่งวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกณเทศบาลเมืองลพบุรี ครั้งที่สองวันที่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกณสวนราชานุสรณ์ ครั้งที่สามวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกณวงเวียนศรีสุริโยไทย ครั้งที่สี่วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกณเทศบาลเมืองลพบุรีงานนี้พลาดไม่ได้ เทศบาลเมืองลพบุรี โดยเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองลพบุรี เดินหน้าปรับปรุงทางม้าลาย และเส้นจราจร เพื่อความชัดเจน ป้องกันอุบัติเหตุ และเพื่อความปลอดภัยของประชาชน พร้อมขออภัย หากไม่ได้รับความสะดวกในขณะที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่ค่ะ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองลพบุรี ออกทาสีทางม้าลาย และตีเส้นจราจร บริเวณทางข้ามที่บริเวณสี่แยกปรางแขก เพื่อให้ชัดเจน เด่นชัด โดยจะดำเนินการปรับปรุงให้ทางม้าลาย เส้นจราจร ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี มีความชัดเจนมากขึ้น ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนได้มองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้ทางม้าลาย โดยเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ให้เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองลพบุรี เร่งสำรวจและปรับปรุงทางม้าลาย เส้นสัญญาณจราจร โดยเฉพาะบริเวณสี่แยก และจุดสำคัญสำคัญกลางใจเมืองลพบุรี อาทิ หน้าสถานศึกษาและแหล่งชุมชนต่างๆโดยได้ดำเนินการทาสีและตีเส้นใหม่ เพื่อเป็นการเพิ่มความชัดเจนของเส้นทางม้าลาย เพื่อให้เกิดการระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่รถยนต์ หรือผู้คนบนท้องถนน นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า การดำเนินการปรับปรุงทาสีตีเส้นทางม้าลายครั้งนี้ เพื่อสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งได้ตรวจสอบเส้นทางเดินรถในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี พบว่าทางม้าลายของถนนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวนมาก มีเส้นเครื่องหมายจราจรที่เลอะเลือน มองไม่เด่นชัด และไม่ชัดเจน ซึ่งอาจจะทำให้ประชาชน ผู้ที่ขับขี่ยานพาหนะ รวมถึงคนเดินเท้า ไม่ได้รับความสะดวก และเกิดอันตรายได้ จึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองลพบุรี มาดำเนินการทาสีทางม้าลาย โดยเฉพาะจุดเสี่ยง บริเวณสี่แยก หน้าโรงเรียน ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่มีคนเดินข้ามถนนไปมาจำนวนมากโดยได้เริ่มที่บริเวณสี่แยกปรางแขก จากนั้นก็จะทยอยปรับปรุงไปตามจุดต่างๆรอบเมืองลพบุรี เพื่ออำนวยความสะดวก และสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ผู้ใช้รถใช้ถนน และคนเดินเท้า อย่างไรก็ตามขอความร่วมมือประชาชนที่ข้ามทางม้าลาย ควรข้ามถนนด้วยความระมัดระวัง มองรถที่สัญจรไปมาด้วย ขณะที่ผู้ขับขี่ก็ควรขับขี่ตามกฎวินัยจราจรเมื่อถึงเส้นทางม้าลาย ควรจะจอดให้ประชาชนข้ามทางเสียก่อน เพื่อความปลอดภัยทั้งผู้ข้ามทางม้าลาย และผู้ขับขี่ด้วยเช่นกัน โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวปิดท้ายว่าในขณะนี้ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองลพบุรีออกสำรวจเส้นจราจรและทางม้าลายบนถนนทุกจุดในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีว่ามีจุดไหนเสื่อมสภาพเลือนลางซึ่งอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ และต้องดำเนินการตีเส้นจราจรใหม่รวมทั้งทางม้าลายเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อปรับปรุงจุดเสี่ยงในด้านการจราจรและได้มีการดำเนินการทาสีตีเส้นจราจรขอบฟุตบาทช่องจอดรถจุดชะลอความเร็วและที่ห้ามจอดเพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในด้านการจราจรป้องกันการกีดขวางการจราจรและความปลอดภัยในท้องถนน ที่ผ่านมาเทศบาลเมืองลพบุรีได้มีการดำเนินการทาสีตีเส้นสัญญาณจราจรขอบทางเท้าไปแล้วในหลายจุดทั่วเขตเทศบาลเมืองลพบุรีโดยเทศบาลเมืองลพบุรีต้องขออภัยประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนหากไม่ได้รับความสะดวกสบายในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานอยู่ ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ